ถือกล้องตาเขียวมันมากที่เจ้านั่น
ผู้เจ้าสองคนบ่บ่เหลือกัน
นั่น
เสื้อกระแดงคือกันนี่แหละเนาะฮะทีมเดียวกันนี่นี่
เมียจะ
เสื้อกระแดงคือกันเลยบัดมีโอ้ยทีมเดียวกันปะนี่
เมียดีใจหลายเมียบ่หิวดอก
เออเมียดีใจ
บ่เลี้ยวได้เลย
บ่แล้วโอ้ยบ่แล้วบ่แล้ว
เนี่ย
บ่ยอมบ่ยอมบ่แล้ว
มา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 
น้อยจะถือสาได้ละ
มาว่า
แม่ติดตามอยู่เลยล่ะ
เออแม่
ป้ากล่องหลายป้าแม่คือแม่ลูกสาว
โอ้ผมลืมกลับกล้องเดี๋ยว
โอ้ย
มันมันมีกระแสแสให้เจ้าบ่า
อันนี้บ่แม่นเฉพาะตัวของเราดิ
เอากล้องกล้องผมจับได้สามคนหนึ่งไหมเฮ้ยเอาเนี่ยนี่โอ้ยยังจะเข่าด้วย
จังไดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่แม่แม่
พูดไหมพูดไหม
เจ้าสองคนนี้ที่มันคือกันครับ
โอ้ยเบิ่งเนี่ย
ปาดโอ้มาอยู่กันเลยวะแน่นอนอีหลีวะ
เสียครอบครัวโอ้ยเสียครอบครัวเอาไม่ยังกัน
โอ้ใส่เสียครอบครัวบ่ได้เพิ่นว่า
เออ
ตกไก่อยู่พยาบาลมื้อนี่ได้เบิ่งดีบ่เนาะหมอลำมื้อนี่
แม่น้อยวางเด้มื้อ
เทพพุ่นด้วยนะพ่อแต่ที่ปานนั้นก็เอิ้นพุ่นเลยเนี่ย
เอาพอพอยุด
พอยุดเลย
มึงไปได้ยังไงยังก่อน
พอยุด
อ๋อแต่มึงก็เพิ่มเป็นกูหลาย
โอ้เปิดมาแล้วเพิ่น
อืมไง
พระภูมิเจ้าที่
บ่ายแล้วบอกครับเดียวกันเบิดเลย
ครับ
วางเลย
มันมา
มันมาเลยบ้าเลขถูกไปหน่อยยังไงมาตรงออกกระดอกกระเดียนะมึงหวานเห็นไหม
เมื่อวานนี่ดิ
เก้าสองเนี่ยบ่ได้คิดพ่อเลย
ไปสั่งบ้านไหนยายไล่เนี่ยแล้วว่า
การเลขตัวเดียวกันครับไข่ออก
เมียนครับ
โอ้ย
ถูกไก่อ่อนเนี่ย
ถูกไข่ออกออกแต่เพื่อนถ้าถ้าจุดมาเนี่ยออกแค่รอบแล้วดีวะ
ครับ
จะภูมิใจเนาะเสียเนาะ
เมียนเมียนครับ
คนลุกน้ำเลยค่ะ เห็นบ่มา ทั่วสารทิศ
ว่า คนกี่หลายก็บุญกฐิน
แม่
เพราะเป็นมือหยุดยาวนะ
ทั่วทั่วสารทิศนะที่ว่าเราขนลุกด้วยดิ
ครับ
ทั่วสารทิศ
มันถึงยากครับเขาเดินผู้ใหญ่บ้าน
ก็มาอวยพรปีใหม่
โอ้โลโก้ผมถ่ายไปแล้วลงแล้ว ถ้านองยากมากผม เอาว่าหันคือยิ้มดีอยู่บัดนี้คือจังสิบ่ยิ้ม เรื่องหันยิ้มจนฮอดหูนะ โอ้เปลี่ยนคนไทยแล้วคือบ่ยิ้มบัดนี้โอ้คือเป็นจังซั่นเจ้า โอ้ลูกเพิ่นนะว่าเบิ่งดูให้พ่อเขาดูลูกเพิ่นนะว่าเมียก่อย
ผู้ใหญ่คำผาน
เอ้ยครับพัน โอเคครับ
ครับขอบคุณหลายๆพ่อ โอ้พ่อหลาพ่อหนาลา
เออพอแล้วนะ
พ่อถ่ายรูปข่อยข่อยหนาลาเลยดิ
ผู้ใดละตั้งชื่อให้มัน แม่ถามผู้ใดละตั้งชื่อให้มัน
วานนี่ล่ะ
เอาไปข้างบ้าน
ครับ
เอาหนาบลงขึ้นบาท
ครับผม
หลังบ้านครับผม เห็นป่ะเราอยู่หลังบ้าน
เจ๊บอกกอจิตะ
คนหลายคนหลายพี่น้อง
กอจิตะ บอกกอจิตะ
สิหลายหลายก็
กินข้าวอยู่บ่
ตาไปกินข้าวกินยาแล้วสบาย
มันเด้แม่หน่อยไหมอยู่เราบันไดนะแม่หน่อยอยู่เราบันไดนะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เพราะว่าบ่ายโมงกับบ่มีเสียงแล้ว
ได้บังคับกินข้าวบ่พ่อ
ได้บังคับบ่
กินยา บ่ายโมงครึ่ง
บังคับผมกินข้าวนะบ่
คนที่บังคับจนแล้ว
กอดจับเจ้าบ่เนี่ยเนี่ย
แม่นแล้วเบิ่งกันคนบ่ต้องของเนี่ย
แล้วทำไม
ที่เนียบแน่นบางไหนนี่
ได้ก็พ่อ จริงผมนุ่มกว่านี้ที่มือบ้าน ช่วงนี้งานหลายเหลือเกิน
ดูใน YouTube ไม่หนุ่มขนาดนี้ มือนั้น
แม่นี่
บ่เป็นอีพ่อเห็นตอนเล่ายอมหัวพ่อพอพอดูตัวจริงยังโอ้ยังหนุ่มอยู่
บ่
ยังอายุสี่สิบ
นิดหน่อยไปใส่คือบ่เอาเงินมาให้แก
ไว้จังไดก็ได้ดอก สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอลมากอะ ตอนนี้มันสรุปยอดมากันได้นะคือเขาไป ยอดมันต้องรอ
เขาไปสบายไปก่อน
เนี่ยครับ ทำที่ก่อน บอลมากอะบอลไปนั่งพร้อมกันก็ได้
เดี๋ยวส่งพี่นนท์บอกแล้วพี่นนท์ ทักหาพี่โจว่า จะไปทอดปลา
อ่าครับ เอฟ ซี เขาก็มาหลายแล้วครับผม ถึงหน่อยถึงไงมากกันเต็มบ้านแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ
เต้ยเต้ยเต้ย
ถึงไหนแม่งใดก่อนนี่
จี พี เอส พาหลง
สวัสดีครับ
จี พี เอส พาหลง
อืมตอนแรกมันหลงมาทางไหน
ตอนแรกว่าจะไปหาหมองกลางเส้นอยู่ชัยภูมิเรื่องของเรื่องน่ะวันนี้พักขวมเขามาจากไหนบุ มาฮอดศรีสะเกษเลย
บ่สู่มือขึ้นนี่
แม่นบ่
แลนอยู่แลนผู้เดียว ย่านกายย่าน เขาป่าเขาเมืองมา
ครับ
โอ้ย
ออกจาก
ออกจากงานมาแหมจับ จี พี เอส เลี้ยวเขาป่าอย่างเดียวเลย แลนอยู่ผู้เดียวเห็นแต่ผู้คนไต่หนูเหรอ สิจอดซื้อกับพระกามืด
เรียบร้อย
โอ้ย โอ้ได้อย่างมาน้อนี่นะ
ของที่ระลึก
โอ้น่ารวยรวยของที่ระลึกครับผม
บ่บ่ครับไอ้ ซัมซุงครับผม
ไอพ่น
นึกแต่ว่ามีแต่คนใช้ไอโฟน
อันนี้ไอพ่น
ไอโฟนไอโฟน
เขาก็ยังให้เอาไอ้ยางรถยนต์เฮ็ดไอ้ยางช่อง พารวยนะมัน
ครับ
ไม่จะเป็นช่องโทรศัพท์ไอโฟน
เอา
โทรศัพท์ธรรมดาก็ทำเป็นยูทูบได้
ได้ครับผม
ได้หมดครับได้ทุกอย่างก่อนว่าถ่ายรูปได้
ของที่ระลึกครับ
ว่าถ้าถ่ายรูปได้ได้หมดยูทูบเบอร์
นี่ครับ
เออ
เจ โอ นะครับ
รถอย่างน้อยมานี่นะ
กีฬานะครับ เจ้าของช่องไหนครับผม
เจ้าของช่องได้ครับผม
เจ้าของช่องไหนครับเอาของ
บ่าวตุ๊ เจ โอ ทู ครับ
เออโอเคโอเค
ทาง
ต้องเช็คของก่อน
เดี๋ยวพายีหลากินข้าวก่อนเลยครับ เดี๋ยวจีเพิ่นจะได้มอบนะครับ
เอา ฝากคลิปนี้ไปกินนี้นะครับผม ท้ายบูบ้านมีหรอก สวย สวัสดีครับผม